ผมมีหนังสือไปถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ขอหลักฐานการจำคุกนายสิระเจนจาคะทุกคดีผู้บัญชาการเรือนจำตอบกลับมาว่าไม่มีเพราะนายสิระเป็นสสพรรคพลังประชารัฐที่มีคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ศาลวินิจฉัยว่าคุณสิระขาดคุณสมบัติในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพราะเคยต้องโทษคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา อัตราโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน อันนี้ก็แล้วแต่ศาลที่สำคัญคือตัดสิทธิ์ทางการเมือง ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็อายุ เจ็ดสิบเจ็ด พอดีแล้วค่อยเจอกันใหม่คุณสิระผมจะรอนะผมมีหนังสือไปถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ขอหลักฐาน การ จำคุกนายสิระเจนจาคะทุกคดี ผู้บัญชาการเรือนจำตอบกลับมาว่าไม่มี เพราะอะไรเพราะนายสิระเป็นสสพรรคพลังประชารัฐที่มีคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีก็บอกไม่มีนะครับ ผมจะไปบีบเค้นก็บอกว่ามีได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาบอกไม่มี เราก็มีตรงนั้นก็ไม่เป็นไรแต่พยานหลักฐานเราที่มีเรามีอยู่ก็ ว่าไป ส่วนสู้คดีของเขาเขาก็บอกว่า ให้กรมราชทัณฑ์มีหนังสือแจ้งไปยังศาลว่าใน ปีสี่ห้าน้ำท่วมหมดเอกสาร นะถูกน้ำท่วมหายหมดไม่มีหลักฐานส่งศาลนะ เอากันทุกอย่างเอาทุกลูกนะครับ นะ แต่ผม เชื่อว่าพวกศาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นพวกศาหลายคนหลายท่าน เพราะฉะนั้นก็จะรู้ระบบรู้กระบวนการดี เพราะฉะนั้นเมื่อทำการไต่สวนไปอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วผลก็เลยสรุป มาอย่างเมื่อวานที่ทราบกันอยู่ว่า ศาลวินิจฉัยว่าคุณสิระขาด คุณสมบัติในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เพราะ เคยต้อง โทษคำพิพากษาถึงที่สุดในคดีเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา คดีเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามีอะไรบ้างครับนะ ลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ยักยอกทรัพย์ฉ้อโกงทรัพย์อะไรต่างๆเหล่านี้นะ นะครับ ข้อหาใดก็ได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพ้นสภาพไป ศาลก็วินิจฉัยอย่างนั้น แล้วต่อไปจะเป็นยังไง ก็เป็นหน้าที่ของสภาเป็นหน้าที่ของกกต เป็นหน้าที่ของกกตเป็นไงครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ไป แจ้งความดำเนินคดีที่กกตเพราะเขาไป ไปแจ้งความเท็จกับกกตกกตในเวลาสมัครเนี่ย นะกกตก็มีแบบฟอร์ม นะเคยต้องโทษไหมเขาก็ขีดไม่เคยต้องโทษ กกตเขาก็รับทีถ้าบอกเคยต้องโทษกกตก็ไม่รับแล้วใช่ไหมฮะ งั้นผมก็ถือว่านี่แจ้งความเท็จกับกกตผมก็ต้องไปร้องทุกข์ที่กกต ร้องทุกข์เสร็จผมก็ให้การผมก็นำพยานพันตำรวจตรีเขมรินทร์อะไรต่างๆ ไปให้การด้วยนะครับ กกตก็ทำหน้าที่นะ ได้เรียบร้อย ทางเลขากกตก็สรุปว่า คุณสิระขาดสมบัติ ส่งไปกรรมการ กกต ปรากฏว่ากรรมการกกตบอกให้รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ก็โอเคตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปกกตก็ต้องเรียกตัวคุณสิระมานะครับไม่ต้องฟังพยานหลักฐานอะไรทั้งสิ้น เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันผูกพันทุกองค์กรอยู่แล้วนะครับ นะก็เรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาและสรุปฟ้องได้เลยนะครับ อัตราโทษ จำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี แต่แล้วแต่ศาลนะครับ ขั้นต่ำก็จำคุกหนึ่งปีถ้าเจอศาลโหดๆหน่อยนะ จำมันสิบปีเลยก็มันรู้แล้วรู้เรื่องไปนะครับ จะได้ไม่สร้างความเสียหายกับใครอีก นะครับปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน อันนี้ก็แล้วแต่ศาลนะครับถ้าจำคุกหนึ่งปีก็ปรับ สองหมื่น ถ้าสองปีก็ สี่หมื่น อะไรเงี้ยนะปีละ สองหมื่น สิบปีก็ สองแสน ที่สำคัญคือตัดสิทธิ์ ทางการเมืองยี่สิบปี ตัดสิทธิ์ทางการเมืองยี่สิบปีเป็นยังไง ก็ไปลงรับสมัครเลือกตั้งไม่ได้ภายในยี่สิบปีนี้ ไปใช้สิทธิ์ก็ไม่ได้ อยากจะเลือกคุณประยุทธ์ อยากจะเลือกเมียตัวเองที่จะอ้างจะว่าไปลงเขตหลักสี่แทนเงี้ยลงไม่ได้ นะครับเพราะถูกตัดสิทธิ์แล้วยี่สิบปี ยี่สิบปีก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดพอดี นะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่คุณสิระ ผมผมจะรอนะ นะครับ นอกจาก เรื่องความเท็จที่กกตแล้วเนี่ยนะฮะ ทางสภา ทางสภาเนี่ยนะ เมื่อศาลวินิจฉัยว่าคุณสิระขาดคุณสมบัติ ถือว่าไม่ได้เป็นสสเลยเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี่ก็สองปีเศษแล้วใช่ไหมฮะ งั้นบรรดาเงินเดือนทั้งหลาย นะฮะ บรรดาเบี้ยประชุมการบริการทั้งหมด บรรดาค่าใช้จ่ายที่คุณสิระนั่งเครื่องบินไปด่าตำรวจที่ภูเก็ตหรือที่ไหนไหนๆอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ บรรดาสวัสดิการต่างๆทั้งหลายที่คุณสิระอาจจะเบิกในการรักษาค่าพยาบาลต่างๆทั้งหมด นะ ทางสภาต้องเรียกคืนหมด นะเรียกคืนเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ ก็เงินเดือนสสนะครับ นะแสนเศษๆนะถูกหักภาษีบ้าง นะอะไรบ้างเอาก็เหลือสักแสนหนึ่งนะครับ เหลือสักแสนหนึ่งก็ปีละเท่าไหร่ ล้านสองสองปีกว่านะครับ คุณสิระมีผู้ช่วยสสนะหรือผู้เชี่ยวชาญประจำตัวแปดคน นะครับผู้ชำนาญการเนี่ยเดือนละสองหมื่นสี่นะครับ ผู้ เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ คนละหมื่นห้าอีกเจ็ดคนนะรวมทั้งหมดประมาณเดือนละแสนสาม ปีละล้านสามสองปีเศษเท่าไหร่ นะครับ รวมทั้งหมดคุณสิระต้องจ่ายเงินในส่วนนี้คืน สิบล้านกว่าบาทนะครับ สิบล้านกว่าบาท แล้วกกต เมื่อคุณสิระขาดสมบัติแล้วกกตก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการเลือกตั้งคุณสิระต้องเป็นคนจ่าย นะ กกตเองก็ต้องจ่ายไปก่อน แล้วก็เรียกจากสิระสิระไม่จ่ายก็ต้องฟ้อง นะครับเวลาฟ้องก็ต้องฟ้องฟ้องทั้งค่าใช้จ่ายใช้ไปเท่าไหร่ฟ้องทั้งดอกเบี้ยด้วยนะครับ เป็นอย่างนั้น นะก็ว่ากันไป